อันที่ผมลงคลิปไปเมื่อสามมื้อที่แล้วอะ งามครับงามครับ ไม้สะแบงครับ เป็นท่อนงามงามครับแข็งแข็งครับแข็งงามครับนี่ แข็งแข็งแข็ง งามครับนี่ เมื่อสามมื้อที่แล้วครับที่ผมลงคลิปไปนี่ นี่แหละครับ เบิ้ง ไอ้หนุ่มเมืองแปะเราเก็บเบิ้งเบิ้งครับมันมีแต่ก้อนใหญ่ๆมางามๆมันแข็งแข็งงั้นเลย เราลองเคาะหัวเข่าเบิ้งดังมิ่งมิ่งเลยว่ะ เฮ้อ อันนี้อันนี้มันอยู่ใต้แต่นอมมันเลยใหม่มาเหมือนทุกอย่างเลย มันใหญ่กว่าเขาไงพวกนี้มันไหม้ก่อนไง เราจะคอยยุ่นนี้ก็ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวก็หมด โอเคครับพี่น้องครับนี่แหละครับผลงานของผมครับ ก่อนที่เปิดหีบกันได้สักสองเตานี่เตาที่สองครับ พอดีเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วครับโอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วเว้ยว่าวผิด สามมือที่แล้วครับอันที่ผมลงคลิปไปนั่นแหละ ออกมาแล้วก็ได้งามๆจังสี่แหละครับ ก้อนใหญ่ๆครับ พอก้อนน้อยบ่ยิบไอ้เบิ่งก็ยิบแต่ก้อนใหญ่เพิ่นว่าบ่แม่นมันก็มีใหญ่ๆจังนั้นแหละครับนี่ปะปนกันไปครับ ใหญ่เนี่ยเล็กเนี่ย สวัสดีครับเดี๋ยวเก็บฟืนกันครับดับไฟนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ